สวัสดีค่ะ สวัสดีสายๆวันอังคารนะคะ วันนี้ก็อากาศหนาวเย็นเช่นเคยนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณลบสิบองศานะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งปันสั้นๆนะคะ เรื่องรายได้จากงานอดิเรกต้องเสียภาษีไหมนะคะ โดยจะยกตัวอย่างนะคะ รายได้จากงานอดิเรกอยู่สองอย่างด้วยกันนะคะ ที่ตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง รายได้จากการเก็บเห็ดเก็บบลูเบอรี่ป่า สอง รายได้จาก YouTube นั่นเองนะคะ เราจะมาเริ่มที่รายได้จากการเก็บเห็ดป่า เก็บของป่าขายนะคะ บลูเบอรี่ป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลิงงอนอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้นะคะใน เว็บไซต์ของ หน่วยงานเรียกเก็บภาษีของสวีเดนที่มีชื่อว่า Skatteverket นะคะ ถ้าเทียบกับหน่วยงานที่เมืองไทยก็คือกรมสรรพากรนั่นเองนะคะ หน่วยงานเรียกเก็บภาษี ระบุไว้นะคะ เราสามารถมีรายได้จากการเก็บบลูเบอรี่ป่า เก็บเห็ดป่า เก็บผลไม้ป่า เอ่อ เนี่ยอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โครนนะคะ ระบุไว้ที่ไม่ต้องจ่ายภาษีนะคะ ก็คือขายได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โครน เข้ากระเป๋าเราเต็มๆ ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นี่ก็คือเราต้องทำในกรณีที่เราเนี่ยไม่ได้เป็นลูกจ้างใครนะคะ ก็คือเราเก็บเองเราขายเองนะคะ เอ่อ แล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนในรูปของบริษัทหรือกิจการใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทำ เอ่อ เก็บเล่นๆ ขายเป็นรายได้เสริมนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเรื่องของรายได้จาก YouTube เนาะ รายได้จากการทำช่อง YouTube ก็ถือเป็นรายได้จากงานอดิเรกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่า เอ่อ รายได้จาก YouTube นี่ เอ่อ เราต้องเสียภาษีเนาะ เพราะว่าหลายๆคนที่มาอยู่สวีเดน ส่วนมากก็จะมีงานประจำหรือว่างานพิเศษอยู่แล้วอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ตามกฎการเสียภาษีที่มันระบุไว้นะคะ ในแหล่ง แหล่ง แหล่ง ในหน่วยงานที่เก็บ ในแหล่งของหน่วยงานที่เรียกเก็บภาษีก็คือ Skatteverket เขาระบุไว้นะคะ ในหนึ่งปีนะคะ คนหนึ่งคนเนี่ย สามารถมีรายได้ ในระดับที่ไม่ต้องเสียภาษีทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ สองหมื่น ต้นๆนะคะ สองหมื่น กว่านิดนึงนะคะ ที่ไม่ต้องเสียภาษี เอ่อ นอกเหนือจากนั้นที่เกินไปกว่านั้นต้องเสียภาษีนะคะ ซึ่ง รายได้ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่าก็คืออาจจะเป็นรายได้จากงานประจำที่มีการเสียภาษีอยู่แล้ว ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปไปยุ่งเพราะว่านายจ้างจัดการให้แล้วเราก็รับ รับเงินเข้าบัญชีธนาคารในส่วนที่หลังจากเสียภาษีแล้วนะคะ แต่ในส่วนของ YouTube เนี่ย มันยังไม่มีใครเสียภาษีให้เรานะคะ เราก็ต้องคอยจัดการเองเนาะ คอยจัดการเองก็คืออย่างสมมุติว่าถ้าในหนึ่งปี เรามีรายได้จากงานประจำงานพิเศษที่ มีใครสักคนจ้างเราทำนะคะ คือเราได้ในรูปของเงินเดือน หรือว่ารายจ้างเป็นชั่วโมงค่าจ้างเป็นชั่วโมงก็แล้วแต่ เงินตัวนี้ที่สวีเดนจะมีการเสียภาษีแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าก่อนเสียภาษีเนาะอยู่ที่ ห้าหมื่น นะคะ แล้วเราก็ได้จาก YouTube อีกประมาณห้าอีก ห้าพัน เนาะ ก็เป็น ห้าหมื่นห้าพัน มันก็เกิน ขีดจำกัดที่เขาระบุไว้ก็คือ สองหมื่น ต้นๆนะคะ สองหมื่น กว่านิดนึง ก็แสดงว่าเราก็ต้องทำการจัดการจ่ายภาษีในส่วนของ YouTube เองนะคะ เพราะว่าส่วน YouTube นี่มันไม่มีใครมาจัดการให้เรานั่นเองนะคะ ส่วนส่วนตัวนะคะที่ทำอยู่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้นะคะ เพราะว่า รายได้ YouTube ช่องนี้ช่องน้อยๆรายได้ก็น้อยตามนะคะ ไม่ได้ทำแต่ว่าเพิ่งจะมาคิดนะคะ ว่า วันใดวันหนึ่งถ้าเขาสุ่มตรวจก็คือ Skatteverket สุ่มตรวจเราอาจจะเจอดีได้ก็คือเจอเจอจ่ายภาษีย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าเราก็ เอ่อไม่รู้ว่ารายได้ YouTube เราอาจจะดีขึ้นก็ได้ในอนาคตเนาะ ก็เลยเริ่มคิดได้นะคะ พอเริ่มคิดได้ก็เลยเริ่มเก็บใบเสร็จจากการซื้อกล้องซื้อโทรศัพท์ ซื้ออุปกรณ์ทำ YouTube ต่างๆนานานะคะ เก็บไว้ในซองจดหมายหนึ่งซองนะคะ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเราโดนสุ่มตรวจนะคะ เราก็จะได้มีใบเสร็จ แสดงรายจ่าย จากการทำช่อง YouTube มาเป็นตัวหักล้างเงินที่เขา จะให้เราเสียภาษี นั่นเองนะคะ บวกลบคูณหารแล้วก็คิดว่าคงไม่มีไม่มีอะไรที่ต้องให้เสียภาษีหรือเสียก็จะเสียน้อยมากนะคะ เพราะว่ารายได้น้อยก็เสียน้อยนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อยากจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ นะคะว่าให้เริ่มเก็บใบเสร็จนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศสวีเดน เพราะว่าระบบการเสียภาษีของประเทศสวีเดน ถ้าใคร โดนสุ่มตรวจก็มีโอกาสที่จะเจอดีนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะ ค่อนข้างเคร่งนะคะ เรื่องเสียภาษีก็คือ เขาก็ ไว้ใจคนนะคะว่า ใครก็แล้วแต่มีรายได้อะไรเนี่ยคนก็ต้องรับผิดชอบในการจ่ายภาษีเองเนาะ ก็เก็บใบเสร็จไว้นะคะ เผื่อวันใดวันหนึ่งเราต้องนำมา หักล้างหักล้างเงินที่เราจะต้องเสียภาษีจากการ มีรายได้จาก YouTube นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาแบ่งปันในคลิปนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ลืมสรุปนะคะ สรุปก็คือ เรื่องที่พูดไปก็คือรายได้จากการเก็บเห็ดป่าเก็บผลไม้ป่านะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย โครนไม่ต้องเสียภาษีนะคะ เหนือกว่านั้นต้องเสียภาษี ในส่วนของรายได้จากงานอดิเรกนะคะ ก็ ถ้าไม่มีรายได้อย่างอื่นเลย มีแต่รายได้จาก YouTube ก็คือ สองหมื่น ต้นๆนั่นเองนะคะ ที่ไม่ต้องเสียภาษีในหนึ่งปีนะคะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือ ในหนึ่งปีนั่นเองนะคะ ถ้าเกินในส่วนของ YouTube หรืองานอดิเรกก็คือถ้าเกิน สองหมื่น ต้นๆขึ้นไป ก็คิดไว้เลยว่าต้องเสียภาษีนั่นเองนะคะ แล้วก็วิธีที่จะทำให้เรารอดพ้นจากการต้องจ่ายภาษีย้อนหลังในกรณีที่เราทำไปแล้วรายได้มันน้อย เราไม่ได้ทำเรื่องเสียภาษีก็คือเก็บใบเสร็จต่างๆไว้นั่นเองนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ